ป้าแพทสวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าแพทนะคะกับเกม Moo Monster อ่าเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดศูนย์จุดสองหก นะคะ ได้ข่าวว่าหมูเหลืองนี่คือ the god of god of back of back of damage ปังๆนะคะ ก็ได้ข่าวว่าห้าวมากหมูเหลืองเนี่ย ก็มาลองกันหน่อยสิคะ นี่ เอ ที เค ก็ ห้าสิบ ขึ้นนะ มีคีย์ด้วยนะคะ ก็ยัดไปเลย อีกสองตัวก็เป็นแทงนะ ให้ ขอลองหมูเหลือง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้าดิ ไหวไหม ได้ข่าวว่า god นะ ใช้แค่ skill ล่างสามกับ ultimate หมูเหลือง จบเลย ไหนดูซิลองซิอา skill นี้นะโบะโอ้ยเห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรไหมในหมูเหลืองก็ขอดูทีเดียวบอกว่า god นักหมูเหลืองอะมาดูหน่อย god นัก god หนา มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อืม คุณว่าไหมโอ้โหแต่ติดพิษติดอะไรเต็มเลยนะเออได้ข่าวว่า god ได้ข่าวว่า god หมูเหลืองได้ข่าวว่า god อืมขอสักเปี้ยงดิอืมเอ้า จะกด skill หมูเหลืองก็ไม่เท่าไหร่นะคุณเนาะก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะแต่ติดทั้งพิษติดทั้ง burn อะเนาะถ้าฆ่าตอนนี้ไม่จบคือแพ้เลยนะเนี่ยอือหือคีห้าร้อยก็ไม่เท่าไหร่นะอืมอืมก็ไม่เท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราลอง combo กับอ่าก่อแตกของพิษดูหรือว่าก่อแตกของของหมูสายฟ้าหมูสายฟ้าก่อแตกไหมวะไม่รู้ว่าจำไม่ได้ช่างเถอะอ่ะกดดูดิกดดูก่อแตกอ่ะงั้นมาลองก่อแตกของหมูสายฟ้าหรือไม่ก็ก่อแตกของหมูพิษดูแล้วค่อยบัฟให้เออหมูเหลืองตีอะไรเงี้ยได้ไหมมีไหมไม่มีเหรอไม่มาเหรอไม่มาคุณ <laughs> skill ก่อแตกไม่มาไม่เป็นไรแล้วก็ยิดยิงดีสักทีดิอืมดาบหักด้วยนั่นน่ะคือ debuff เยอะมากอะหมูเหลืองอะดาบหักใช่ไหมติดพิษติด burn ก่อแตกด้วยเหรอเนี่ยหรือเปล่าไม่ไม่รู้โอกาสดาบหักติดพิษติด burn อือหือดาบหักติดพิษอือหือเนี่ยแล้วก่อแตกให้ทักทีเออสวยแล้วก็หมูเหลืองยิงไปอุ้ยไม่แทงให้สองตัวคือจบไปนะหมูเหลืองเนี่ยไม่ต้องมีฮิวนะอือหือ เขาก็ god อยู่นะ ตอนนี้อยากลองให้กอดแตกก่อนแล้วค่อยแบบ buff buff damage แล้วก็ ยิงกับหมูเหลืองอะเออ ขอลองหน่อยสิ ก็เก่งอยู่นะ ดูดูก็เก่งอยู่นะ ผ่านเคลียร์เออผ่านด่านเร็วอยู่นะหมูเหลืองอะ เพราะปกติใช้หมูฟ้าแบกใช่ปะ อืม แต่หมูฟ้าตัวนี้ไม่ค่อยมี damage ละ มาไหมเนี่ย ไม่มาแล้ว เอานี่ไง โอเคยิงคิดแล้วก็ ไม่ทันนะคุณ ก็แตกหนึ่งทีใช่ไหม โอ้ตัวนี้ก็แตก เปี้ยง แล้วก็ buff คีนะก็แตกปุ๊บ buff ไหมเนี่ย ไม่ได้ buff นี่นา เอ้า หรอ เอ้า skill ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff damage หรอไอ้ skill สามหมูเหลืองอะเอาเพิ่งรู้นะเนี่ย เอ้า แสดงว่าใช้แค่ ulti ก็พอแล้วนี่ถ้างั้นอะ อ๋อจำผิดตัว ขอโทษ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 จำผิดตัว ไอ้ที่มัน buff damage อะก็คือหมูชมพู เออ เขาบอกว่าตัวที่ god คือหมูชมพูคือร่างสามแล้วก็ skill evo เลย มันจะ god อ๋อ โอเค อืม โอเคแล้วหลงเราอ๋อโอเค ขอโทษแล้วกันค่ะหลงหลงผิด หลงผิดตัวนะคะ แต่นะคะ หมูเหลือง god จริง ๆ นะคะ มาขออีกเพียวๆสิ ขอเพียวๆ ขอหมูเหลืองเพียวๆสิ แบบไม่ต้องกด skill ร่างสามของหมูเหลืองอะ เออ ขอเพียวๆสักที เพื่อเป็นสักขีพยาน จัดไปก็แตกของหมูนี่ นี่หมูนี้โหดหมูชมพูโหด แต่ว่าแพทเอาออกเป็นเออ defense ไง ก็แตกแล้วก็ยิงกันเนี่ย หมูเหลืองยิง แล้วคนแซวเยอะว่าแพทกดคลิกเยอะเมาส์พังหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย มันจะไปพังอะไรอะเออ มันไม่พังหรอกจ้ะ คุณไม่รู้หรอกว่า Morning Moon Village อะ ตีตัดไม้ทำลายป่าทุบหินอะเออ หนักกว่านี้เยอะ เอ้ยอ้าวทำไมตีเบาจังเลยอะตีไม่เข้าเลย แพ้ท่าเหรอ เอ้ย หมูเหลืองไว้ไงอะไม่ไหวเหรอ ก่อแตกที่ของหมูเหลืองปะเนี่ย นี่หมูเหลืองมีก่อแตกด้วยเหรอ อืม สรุปนะคะ หมูเหลืองโหดอยู่โหดอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ให้พวกคุณได้เห็นหมูเหลืองนะคะ คราวนี้เราจะไปเจอหมูชมพูไหมแต่หมูชมพูยังไม่ได้ทำเลยอะทำแต่แบบเนี่ย ทำแต่เป็นแท้งอะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ